สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตะกรุดกำไลหินมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณปู่พญานาคพระแม่ลักษมีนะคะ ตะกรุดกำไลนะคะและหินนะคะ ช่วยเสริมการงานธุรกิจการค้า ความรักความเมตตานะคะ การอุปถัมภ์ค้ำชูโชคลาภวาสนาบารมีนะคะ หินนะคะยังช่วยบำบัดสุขภาพกายสุขภาพจิต และป้องกันพลังงานด้านลบให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะคะ อยากจะเสริมกำลังใจดีๆ เสริมพลังงานดีๆ ให้ตัวเอง ป้องกันสิ่งไม่ดีอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำนะคะ สามารถเลือกตะกรุดเลือกหินเสริมเฉพาะเรื่องต่างๆ ได้เลยนะคะ ทุกชิ้นผ่านพิธีมาแล้วและร้อยใหม่ตามขนาดข้อมือทุกเส้น ขอให้คุณเฮงปังทุกๆเรื่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ Pick a Card แบบ random ทำเป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ หัวข้อ random ของเรานะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลยนะคะ กับหัวข้อของขวัญจากจักรวาลที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ของขวัญจากจักรวาลที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ จะดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากลงทะเบียนเรียน ในการอ่านไพ่นะคะ ก็สามารถ ทักทายนะคะแอดมินได้เลยนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะ ของขวัญจากจักรวาลที่เรากำลังจะได้รับนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร ไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ขอให้ได้รับคำตอบคำทำนายดีๆนะคะ เราก็ มาเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ดูสิ โอ้ <laughs> เบอร์เรอเบอร่าเลยจ้า โอ้ ก้อนเบลเลอร์เลยอ่ะ เงินก้อน ข่าวดี ของขวัญ สุดปังนะคะ วันนี้นะคะ พิมพ์สุดปังเลยนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ของขวัญชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ที่คุณจะได้จากจักรวาล ดูซิจักรวาลจัดสรรอะไรให้คุณบ้าง เลิศเรอ perfect มากแม่ ของขวัญจากจักรวาลที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้มาเป็นเงินเป็นทองเลยค่ะ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนห่าฝน <laughs> ปังมาก เรื่องการเงินนะ3 เดือนไม่เกิน6 เดือนนะคะ ได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าทีเดียวนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยมันจะได้จริงเหรอคะใบเตย มันจะได้จากทางไหน มันมีช่องทางนะคะ อย่าประเมินตัวเองต่ำไปนะ อย่าดูถูกตัวเองแล้วก็อย่าประเมินตัวเองต่ำไปนะ คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะ คุณมีอะไรบางอย่างที่จะไปดึงดูดสิ่งเหล่านี้มา บางคนอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าเราจะหาได้เยอะขนาดนี้จริงๆหรอ มันได้จริงๆหรอ มันเป็นไปได้หรอ มันใช่หรอ บอกเลยนะว่า คุณอย่าประเมินค่าตัวเองต่ำไป วันนี้เรามาดูดวงนะคะ เราดูเพื่อเป็นแนวทาง ถามว่ามันจะเป็นจริงได้ไหมใบเตยว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากความสามารถของคุณนะ มันไม่ได้มาจากดวงอย่างเดียว ดวงมันก็ส่วนหนึ่งนะคะ พื้นดวงส่วนหนึ่งดวงส่วนหนึ่งโชคชะตาที่เขาลิขิตมาส่วนหนึ่งตัวเราส่วนหนึ่งนะคะ กรรมที่เรา ทำในชาตินี้นะคะ มันจะทำให้คุณเองเนี่ย ได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันน่ะเราอาจจะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าฉันทำได้นะ ฉันหาได้ก้อนเบ้อเร่อเลย7 หลัก8 หลักว่ากันไปนะคะ7 หลักอ่ะ เห็นเป็น7 หลัก6 หลัก7 หลัก หรือบางคนอาจจะ มีอะไรที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ๆที่คุณจะได้รับอะนะคะ มีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงคุณน่าจะได้อะไรดีๆจากตรงนี้แน่นอนค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย ใบเตยฟังแล้วมันก็หลายทีแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้จากทางไหน บอกเลยค่ะว่ามันได้จากหลายทาง ความรู้สึกของคุณอาจจะบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันคงไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้หรอก แต่บอกเลยว่าคุณทำมันได้ดีมากนะคะ ทำมันได้ดีมากแล้วก็ ทำได้ดีกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีก ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ มาทั้ง3เหรียญ มาทั้ง1เหรียญ เด็กถือเหรียญ The Wheel of Fortune บางคนอาจจะถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลว่ากันไปถูกหวยนะคะ มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ มีโชค ทางการเงินลาภลอยเนาะตัวเฮงถูกลอตเตอรี่ก็ได้ ลาภลอยแล้วก็ ใครที่ทำจิวเวลรี่นะคะขายทองขายเพชรเครื่องประดับถูกโฉลกนะคะ เนาะ ถูกโฉลกนะคะของสวยงามอะไรพวกนี้นะคะ แล้วมาอีกเป็น3เหรียญเนี่ย เฮงเหมือนกันนะคะเอาวันนี้พิมพ์เฮงเฮงเฮง เอาทำไมกระดิ่งดังเสียงแปลกๆอ่ะ <laughs> เฮงเฮงเฮงนะคะ ขอบคุณลาภลอยขอบคุณโชคลาภขอบคุณที่เราหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะมีโชคจากเงินจากเรื่องงานด้วยนะคะไปสมัครงานหางานได้ง่ายๆสบายๆ ในระยะเวลา3เดือนไม่เกิน6เดือนถ้าคุณถามว่าคุณจะไปหางานใหม่คุณจะได้ไหมนะคะบอกเลยว่าช่วง3เดือน6เดือนนะหางานง่ายนะคะเปอร์เซ็นต์ได้งานเปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าหรือคนที่ทำงานในตำแหน่งคนกลางนะคะหรือว่าเปิดร้านค้าขายก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่เนืองๆนะคะการเงินการทองดีจัดว่าดี จัดว่าดีนะคะ แล้ว อีกใบที่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะพูดถึงนิดนึงไปเรื่อยๆนะคะ เด็กถือเหรียญ หรือเด็กถือเงินมาเกิดน่ะ ถ้าคุณมีบุตรมีบริวารนะ จะเป็นอภิชาตบุตร หรือบางคนเนี่ยเกิดต่างจังหวัดไปได้ดีที่อื่น นะคะ เกิดต่างจังหวัดไปได้ดีที่อื่น ได้ดีที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างเมืองขยันเป็นเด็กขยัน นะคะเป็นเด็กขยันเป็นเด็กที่ มัธยัสถ์อดออมหาเงินเป็นหาเงินเก่ง แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นคนที่รั้นนิดๆนะคะเพราะว่ามีเด็กดาบมาด้วย ก็จะเป็นคนรั้นนิดๆเป็นคนดื้อนิดหน่อยอ่ะ เป็นคนดื้อนิดหน่อยนะคะจะเป็นคนที่ คิดเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ บางคนเรียนไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราจะตัดสินใจอะไรอ่ะต้องทำช้าๆไม่ต้องรีบนะคะแต่ทิศทางเรื่องการงานอ่ะโดดเด่นถือว่าดีนะจัดว่าดีทีเดียวนะคะไม่ได้อยู่ในจุดที่ขัดสนอะไรอาภัพอับจนอะไรนะคะเพราะว่าไพ่ไม้ก็เป็น ขึ้นมาเป็น2ไม้ขึ้นมาเป็น6ไม้ขึ้นมาเป็น9ไม้อุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มากมาย บางคนงานไม่ได้หนักมากนะคะทำการค้าการขายต่างประเทศ Import Export นะคะ หรืออาจจะมีการที่คุณมีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างแดนทำงานอยู่ที่ต่างประเทศหรือทำอยู่ที่เมืองไทยก็มีคนต่างชาติมาสนับสนุนหรือคุณอาจจะมี backup อยู่ข้างหลังนะได้รับการเกื้อหนุนนะคะ มีคนช่วยนะคะมีคนส่งเสริมสนับสนุนแล้ว6ไม้เนี่ยนะคะ Six of Wands เนี่ยใครที่ทำในส่วนของราชการรัฐวิสาหกิจก็จะดีอยู่นะคะดีอยู่นะคะต้องละเอียดรอบคอบแต่ว่าจะเฉยๆนิดนึงช้าๆนิดนึงบางทีนะคะต้องพิถีพิถันบางคนเนี่ยทำราชการรัฐวิสาหกิจนะคะบริษัทอยู่5ปี10ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำมานานก็จะได้แบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของก้าวไม้เนี่ยจะเป็นไพ่ที่บางคนอาจจะเหมือนกับถ้าอยู่ที่เดิมมานานเนาะบางคนอยู่รัฐวิสาหกิจอยู่เอกชนอยู่หน่วยงานรัฐหรืออะไรก็ตามอยู่มานาน5ปี10ปีแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเพราะว่าไพ่เก้าไม้มันเป็นเรื่องของการที่บางคนเนี่ยอยากโยกอยากย้ายเรื่องงานขึ้นมาเนาะอยากโยกอยากย้ายเรื่องงานขึ้นมาอยากปรับเปลี่ยนอยากมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีอะไรเป็นของตัวเองก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางเรื่องบางอย่างนะคะทำให้ บางคนเนี่ยในอีก3เดือน6เดือนก็อาจจะไปหางานนะคะมองหาโอกาสใหม่ๆมองหางานใหม่ๆซึ่งใบเตยมองว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จได้งานที่คุณคิดคุณหวังอยู่นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างดี มีโอกาสได้งานอยู่มีโอกาสเจองานที่ถูกใจมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้นบางคนอยากได้ที่อยากได้ทางอยากได้อะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็มีเกณฑ์จะได้นะคะมีเกณฑ์จะได้เราเองก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายามอยู่แล้วแหละนะแล้วก็เป็นคนที่ขยันหนักเอาเบาสู้ไปเลยว่าไม่ช้าก็เร็วอ่ะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมันนำพามาซึ่งสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆแน่นอนนะคะก็พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปหลายทางมันเปลี่ยนไปหลายอย่างนะคะแต่เราเองก็ต้องเหมือนกับ ยอมรับความจริงนะบางอย่างถ้ามันถึงจุดที่มันจะต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมบังคับกำหนดกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาตินะคะอย่าไปบังคับควบคุมอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์อย่าไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างคือบางสิ่งบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมเราควบคุมมันไม่ได้เราเองก็ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ตักตวงเอาประสบการณ์ต่างๆที่มันขึ้นมานะคะทำให้เต็มที่แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จเพราะว่าใบเตยเห็นเรื่องโชคลาภมาชัดเจนมากไพ่ที่มันเด่นเรื่องของลาภลอยเรื่องโชคเรื่องลาภมาชัดเจนหรือบางคนได้รับมรดกนะหรือบางคนได้ ไปร่ำไปเรียนนะคะการเรียนต่อยอดเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ คือเป็นโชคชะตาเนาะที่มันเปลี่ยนมาถึงจุดที่ มันจะเปลี่ยนอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะ มันหลายอย่างอะ มันหลายอย่างที่มันจะเปลี่ยนไปเนาะ ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งนะคะคือเขาด้านหนึ่งเนี่ยเหมือนโชคชะตาได้จัดวางชีวิตให้เราเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่างที่สำคัญต่อชีวิตอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ว่าเราจะเดินไปทางไหนดีบางคนแบบสิ่งที่เผชิญอยู่อาจจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะสภาวะที่ตัดสินใจเนี่ยมันคิดยากเหมือนกันนะบางคนอาจจะเลือกว่าจะต้องทำงานประจำอยู่หรือว่าบางคนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวคือมันเป็นช่วงอยู่ทางที่มันจะต้องเลือกอ่ะถ้าถึงจุดที่มันจะต้องเลือกจริงๆใบเตยมองว่ายังไงคุณก็เลือกได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความรู้อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ในจุดที่ เราไม่ได้มีฝีไม้ลายมือเรามีฝีมืออยู่บางคนเบื่องานมากเบื่อมากถึงขั้นที่แบบอยากจบที่เก่าเพื่อไปเริ่มที่ใหม่แต่มันยังไม่ได้เป็นไพ่เดทอ่ะมันอยู่ในจุดที่เรากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลเขาจัดสรรสิ่งดีๆให้เรานะเป็นโอกาสทองเป็นนาทีทองเป็นความเฮงของชีวิตเป็นเรื่องการเงินการทองเป็นเรื่องของธุรกิจการงานที่กำลังจะไปได้ดีนะคะก็อวยพรให้คุณโชคดีแล้วก็หมั่นกระทำคุณงามความดีอยู่เสมอนะคะชีวิตเราจะได้มีพลังบุญหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะคะ คือไพ่เฮงมากเลยนะเฮงเรื่องเงินน่ะ เหมือนช่วงนี้เป็นขาขึ้นเรื่องการเงินของเราก็ได้นะคะ มีใครอยู่ในราศีกันไหมพฤษภมังกรกันแล้วก็มี ธาตุไฟนะคะขึ้นมาเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำธาตุน้ำขึ้นมาปรับปลายกับธาตุลม ทีนี้เรามาดูกันนิดนึง ว่าเรื่องเงินเฮงแล้วนะคะเรื่องอื่นเฮงอีกไหมดูซิ Express your love นะคะ ก็น่าจะเฮงอยู่นะ ความรักก็น่าจะเฮงอยู่นะคะ โอเคใบเตยมองว่าบางคนอะความรักไม่สมหวังแต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามหรือมีอุปสรรคในเรื่องของความรักหรือเรา มันมีความต่างกันในบางอย่างในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรสังคมที่เราอยู่กับเขาอยู่เนี่ย คือถ้าคุณสองคนรักกันอะ อุปสรรคใดๆมันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันพังลงหรอก นะ เพราะฉะนั้น เราเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดอะ ว่าเราต้องการอะไรคุณมีแรงดึงดูดนะ คุณมีแรงดึงดูดแล้วจะต้องมีคนช่วยคุณด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเราไม่มีทางออกเราก็ต้องหาที่ปรึกษา อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือคนที่เรา สนิทสนมอ่ะ ขอคำแนะนำขอคำปรึกษามีเพื่อนคุยจะได้ไม่รู้สึกเครียดกับความสัมพันธ์มากเกินไปเนาะมันจะได้สบายใจขึ้นในเรื่องของความรักนะคะคุณเองก็จะได้เจอคู่แท้คนที่เป็นคนที่เหมือนเขากับคุณเกิดมาเพื่อคู่กันน่ะจะได้เจอกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทิศทางมันจะเป็นยังไงแบบไหนเชื่อมั่นนะคะ รักแท้มีอยู่จริงค่ะ แล้วก็คุณคู่ควรได้รับความรักที่ดีนะคะ คุณคู่ควรกับรักแท้ที่สวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ มีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติทุกๆด้านนะคะ วันนี้นะคะ เราพิมพ์ 111 นะคะ เพื่อรับพลังงานดีๆ รับพลังงานของโชคลาภลาภรอยนะคะ รับพลังงานของความเฮงปังปุริเย่นะคะ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ก็จัดว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ